สวัสดีค่ะ การรักษาผู้ป่วยด้วยรังสี สามารถให้รังสีได้ทั้งจากระยะไกลและระยะใกล้ การใส่แร่เป็นการให้รังสีระยะใกล้รูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีใช้บ่อยในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวช คลิปนี้เป็นการสาธิตขั้นตอนการใส่เครื่องมือ เพื่อเตรียมการใส่แร่ในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบหลักการของการใส่แร่กันก่อนนะคะ การใส่แร่จะเป็นการให้แหล่งกำเนิดรังสีไปยังตัวก้อนมะเร็งมากที่สุด และอวัยวะข้างเคียงจะได้รับปริมาณรังสีน้อยลงมา ตามระยะห่างจากแหล่งกำเนิดรังสีที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะดูวิธีการใส่เครื่องมือ เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่แร่กันก่อนนะคะ ประกอบไปด้วย เซตสำหรับใส่สายสวนปัสสาวะ อุปกรณ์สำหรับตรวจภายใน uterine sound จะใช้ในกรณีผู้ป่วยที่ยังไม่ตัดมดลูกนะคะ วัสลีนก๊อซสำหรับแพ็คเครื่องมือ และ rectal marker ซึ่งจะใช้เพื่อกำหนดตำแหน่งของลำไส้ตรง ในกรณีทำการรักษาด้วยเทคนิค 2 มิติค่ะ และอุปกรณ์ที่สำคัญมากที่สุด นั่นก็คือเครื่องมือใส่แร่หรือ applicator นะคะ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่พาให้เม็ดแร่ไปยังก้อนมะเร็งนั่นเองค่ะ ในวันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือที่ใช้บ่อยในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูก มีทั้งหมด 4 แบบค่ะ เครื่องมือแบบแรกก็คือ Fletcher นะคะ ประกอบด้วยแท่ง tandem ที่ใส่ไปยังโพรงมดลูก และ ovoid ที่ใส่ไปยังบริเวณข้างๆปากมดลูกทั้งสองข้างค่ะ แบบที่ 2 เรียกว่า Vaginal Cylinder with Tandem นะคะ เหมาะกับใช้ในกรณีที่ก้อนมะเร็งมีการลุกลามไปยังช่องคลอดส่วนล่าง ประกอบด้วยแท่ง tandem ที่ใส่ไปยังโพรงมดลูก และ Vaginal Cylinder ที่ใส่ไปยังบริเวณช่องคลอดค่ะ แบบที่ 3 คือ Tandem with Ring นะคะ เหมาะกับรักษามะเร็งที่มีการลุกลามไปยังเนื้อเยื่อข้างเคียง ซึ่งการกระจายของรังสีไม่สามารถครอบคลุมด้วยเครื่องมือ Fletcher ได้ เช่นมะเร็งปากมดลูกที่มีการลุกลามไปยัง parametrium หรือ pelvic side wall โดยจะมีช่องสำหรับปักเข็มไปยังตำแหน่งที่มีก้อนมะเร็งได้ค่ะ และแบบสุดท้ายนั่นก็คือ Vaginal Cylinder without Tandem ค่ะ เหมาะกับการรักษามะเร็งปากมดลูก ในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดมดลูกไปแล้ว โดยจะให้รังสีไปยังบริเวณ Vaginal Stump และบริเวณช่องคลอดค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่จะมาสาธิตให้ดูในวันนี้จะเป็นเครื่องมือ Fletcher และเครื่องมือ Vaginal Cylinder without Tandem นะคะ ลำดับต่อไปเรามาดูที่การใส่เครื่องมือการใส่แร่กันนะคะ อย่าลืมว่าก่อนใส่เครื่องมือ ผู้ป่วยจะต้องได้รับคำแนะนำเรื่องการใส่แร่ และมี informed consent ก่อนการทำหัตถการ หลังจากนั้นก็จะมีการเตรียมผู้ป่วย โดยการวัด vital signs และให้กินยาระงับปวด ซึ่งอาจใช้เป็นพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้อาจมีการเตรียมยาฉีดระงับปวด หรือให้ยาระงับความรู้สึกในกรณีที่ยากินแล้วไม่ได้ผลค่ะ หลังจากนั้นจะให้ผู้ป่วยขึ้นนอนบนเตียงใส่แร่ ซึ่งเตียงใส่แร่มีความแตกต่างจากเตียงทั่วไป ตรงที่จะมีช่องสำหรับเสียบขาหยั่ง และมีอุปกรณ์สำหรับยึดตรึงเครื่องมือใส่แร่กับเตียงทำให้เครื่องมืออยู่ในตำแหน่งเดิมระหว่างที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะ จัดให้ผู้ป่วยนอนบนเตียงในท่า lithotomy แล้วเราก็จะทำความสะอาดและปูผ้าบริเวณ perineum ด้วยวิธี sterile technique ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการใส่สายสวนปัสสาวะ โดยจะใส่สารทึบรังสีปริมาณ 7 cc ในบอลลูน และใส่น้ำเข้าไปใน bladder ประมาณ 100-150 cc ค่ะ ต่อมาเราก็จะตรวจภายในกันนะคะ ตรวจเพื่อประเมินขนาดและการลุกลามของก้อนมะเร็ง ขนาดและความยาวของช่องคลอด รวมถึงลักษณะของมดลูกว่าคว่ำหน้าหรือคว่ำหลัง เพื่อจะได้เลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ เครื่องมือชนิดแรกที่จะสาธิตให้ดู คือเครื่องมือ Fletcher นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใช้ uterine sound เพื่อวัดขนาดของมดลูก เพื่อที่จะได้เลือกความยาวและความโค้งของ tandem ที่เหมาะสม ในขั้นตอนนี้อาจใช้อัลตราซาวด์ช่วย เพื่อให้การใส่แม่นยำมากขึ้นค่ะ ต่อมาเราก็จะเลือก tandem ที่มีความยาวและความโค้ง ตามที่ได้จากการประเมินโดยใช้ uterine sound ก่อนหน้า และใส่ tandem ไปในโพรงมดลูก ผ่านทาง cervical os นะคะ หลังจากได้ tandem ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว เราก็จะใส่ ovoid ขนาดที่เหมาะสมกับช่องคลอดผู้ป่วย ไปยังบริเวณข้างปากมดลูกทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะประกอบเครื่องมือทั้ง 3 ชิ้นให้เข้ากันค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะใช้วัสลีนก๊อซใส่เข้าไปในช่องคลอดจนแน่น เพื่อให้ตำแหน่งของเครื่องมือไม่เคลื่อน และยังช่วยเพิ่มระยะห่างระหว่างกระเพาะปัสสาวะและลำไส้ตรง เพื่อลดปริมาณรังสีไปยังอวัยวะเหล่านี้อีกด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการใส่ rectal marker ทางทวารหนัก ซึ่งเราจะทำในผู้ป่วยที่วางแผนโดยเทคนิค 2 มิติ เพื่อกำหนดตำแหน่งของลำไส้ตรง เพื่อใช้ตอนวางแผนให้รังสีนะคะ เครื่องมือชนิดที่ 2 ที่จะสาธิตให้ดูในวันนี้ ก็คือ vaginal cylinder without tandem ซึ่งจะใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดมดลูกแล้วนะคะ หลังจากที่เราตรวจภายในเพื่อประเมินขนาดและความยาวของช่องคลอดกันแล้ว เราก็จะเลือกขนาดและจำนวนของ vaginal cylinder ตามความยาวของช่องคลอดที่ต้องการให้ได้รับรังสี หลังจากนั้นทำการประกอบเครื่องมือให้เข้ากันค่ะ เราจะทาเจลหล่อลื่นที่เครื่องมือเล็กน้อย ก่อนจะใส่ไปในช่องคลอดผู้ป่วยอย่างนุ่มนวลค่ะ เมื่อใส่เครื่องมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ป่วยจะถูกเคลื่อนย้ายไปถ่ายภาพทางรังสี ซึ่งทำโดยนักรังสีเทคนิคค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของเครื่องมือใส่แร่ และนำไปใช้ในการวางแผนให้รังสีค่ะ อาจเป็นภาพถ่ายรังสีธรรมดา CT หรือ MRI ก็ได้ โดยรังสีแพทย์จะเลือกให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคำนวณแผนการฉายรังสี ซึ่งทำโดยนักฟิสิกส์ทางการแพทย์ เป้าหมายก็คือให้รังสีครอบคลุมก้อนมะเร็งมากที่สุด และปริมาณรังสีไปยังอวัยวะข้างเคียงไม่เกินที่กำหนดค่ะ หลังจากได้แผนการฉายรังสีที่เหมาะสมแล้วนะคะ ผู้ป่วยก็จะถูกย้ายไปที่ห้องโหลดแร่ ซึ่งเป็นห้องที่ผู้ป่วยจะเข้าไปอยู่คนเดียว เพื่อไม่ให้รังสีโดนบุคคลอื่นในระหว่างที่โหลดแร่ ผู้ป่วยจะต้องนอนนิ่งๆ ใช้เวลาประมาณ 10-30 นาทีค่ะ กระบวนการโหลดแร่จะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ โดยเม็ดแร่จะถูกควบคุมให้เคลื่อนจากอุปกรณ์เก็บเม็ดแร่ไปยังก้อนมะเร็งผ่านเครื่องมือที่เราใส่เข้าไปค่ะ เมื่อฉายรังสีครบตามแผน เม็ดแร่จะถูกควบคุมให้กลับไปยังอุปกรณ์เก็บเม็ดแร่ โดยที่ไม่เหลือรังสีตกค้างในเครื่องมือและตัวผู้ป่วยนะคะ หลังจากโหลดแร่เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการนำเครื่องมือออกจากตัวผู้ป่วยนะคะ และหลังจากนั้นผู้ป่วยจะถูกประเมินสัญญาณชีพอีกครั้งค่ะ สำหรับผลข้างเคียงจากการใส่แร่จะแบ่งออกเป็นผลข้างเคียงระยะสั้นและระยะยาว โดยระยะสั้นจะเกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนแรกหลังรักษา มีได้ดังนี้ค่ะ 1. มีเลือดออกทางช่องคลอด ซึ่งอาจจะเกิดหลังใส่แร่ประมาณ 1-2 วันค่ะ 2. มีแผลในช่องคลอดหรือช่องคลอดอักเสบ ทำให้มีอาการปวดได้ 3. มีอาการข้างเคียงในระบบทางเดินอาหาร เช่นถ่ายเหลว ถ่ายบ่อย เจ็บก้น หรือถ่ายปนเลือดได้นะคะ 4. มีอาการข้างเคียงในระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะแสบขัด หรือปัสสาวะบ่อยได้ค่ะ ผลข้างเคียงระยะยาวจะเกิดขึ้นหลังใส่แร่ไปแล้ว 3-6 เดือน ได้แก่ 1. ช่องคลอดตีบแคบ 2. ช่องคลอดแห้ง 3. ลำไส้ตรงอักเสบ 4. กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และ 5. เกิดรูเชื่อมระหว่างลำไส้ตรงกับช่องคลอด หรือระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับช่องคลอดได้ ซึ่งจะมีโอกาสเกิดมากขึ้น ถ้าหากผู้ป่วยมีการลุกลามของมะเร็งไปยังอวัยวะเหล่านี้ ตั้งแต่ก่อนรักษาค่ะ ทุกท่านได้ชมขั้นตอนการใส่เครื่องมือสำหรับใส่แร่ ในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกกันไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหัตถการนี้ไม่ได้ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะแค่เพียงคนเดียว แต่ยังต้องทำงานร่วมกับบุคลากรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล นักรังสีเทคนิค และนักฟิสิกส์ทางการแพทย์ นอกจากนั้นยังต้องมีเครื่องมือและระบบคอมพิวเตอร์สำหรับควบคุมการใส่แร่โดยเฉพาะค่ะ สำหรับนักศึกษาแพทย์หรือแพทย์ทั่วไป หลังจากชมคลิปวิดีโอนี้จบลงไปแล้ว ก็หวังว่าจะเข้าใจกระบวนการใส่แร่ และทราบถึงผลข้างเคียงของการใส่แร่ในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชมากขึ้น รวมถึงสามารถดูแลผู้ป่วยหลังใส่แร่ได้นะคะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ